ตอนนี้มาอัปเดตหุ้น
Search
YG กันหน่อยค่ะ
เป็นยังไง
ตอนนี้หุ้น YG ปิดที่ระดับต่ำสุดในรอบ 5 เดือนที่ผ่านมาและปิดที่
ยะ
69,200 วอนนะคะหรือราวๆประมาณ 51.68 ดอลลาร์ค่ะต่อหุ้นซึ่งระดับต่ำสุดนับตั้งแต่วันที่ 11 นะคะพฤษภาคม 2566 ซึ่งปิดที่ 66,700 วอนค่ะอันนี้คือ เขาบอกว่าตอนวันที่ 11 พฤษภาคมเนี่ยก็คือก็ปิดต่ำอยู่ดีอ่ะ Sports Seoul ค่ะของเกาหลีใต้รายงานบอกว่าโดยอ้างถึงว่าเจ้าหน้าที่นะคะในวงการเพลงหลายคนนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นจีซูเจนนี่แล้วก็ลิซ่าเนี่ยจะเซ็นสัญญากับค่ายเพลงอื่น
โอ้
ในขณะที่โรเซ่จะต่อสัญญากับ
อืม
YG Entertainment อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นสาเหตุหรือเปล่า แหล่งข่าวเสริมว่าสมาชิกทั้ง3คนอยู่ระหว่างการหารือในนาทีสุดท้ายด้วยกลยุทธ์แยกจากกันแต่รวมกันซึ่งสมาชิกทั้ง3คนเนี่ยจะเซ็นสัญญากับค่ายเพลงอื่นแต่ใช้เวลา6เดือนต่อปีในการเป็นส่วนหนึ่งของ
อืม อืม
Blackpink
อืม
หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าอาจจะไม่เซ็นแต่ไปแยกไปกระจายกันแต่เดี๋ยวเรามาร่วมจอยกันทุกๆ6เดือนที่เราจะกลับมาเป็นแบบ
อ๋อ
reunion ทุก6เดือนแม่จ๋า Blackpink เนี่ยแหละค่ะ
อืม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 
ด้านสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะบอกว่า YG Entertainment เนี่ยกล่าวว่าการเจรจาสัญญาดำเนินอยู่และยังไม่มีการตัดสินใจใดๆนี่ขณะบอกว่าดำเนินอยู่นะแต่ล่วงเฉยทั้งนี้ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่สื่อเกาหลีใต้รายงานว่า
ค่ะ
ลิซ่าค่ะพี่ลิของเราหนึ่งในสมาชิกของ Blackpink ค่ะปฏิเสธข้อเสนอการต่ออายุสัญญากับบริษัท
อื
YG ค่ะ
ม
โดยมีรายงานว่าขนาดของสัญญามีมูลค่า 50,000 ล้านวอนหรือ 37.6 ล้านดอลลาร์
อืมเนี่ย
50,000 ล้านนะโดย Blackpink ปิดท้าย World Tour Born Pink เนี่ยในวันที่ 17 กันยายนนะคะ
ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะที่กรุงโซลค่ะ
ใช่
ถือเป็น World Tour ใหญ่ที่สุดของ YG อ้างว่าทัวร์เนี้ยเขาบอกอย่างนี้ค่ะว่าทัวร์เนี้ยนะดึงดูดผู้คนได้ถึง 2.1 แสนล้านคนทั่วโลกค่ะประมาณ 2 ล้านกว่าคนทั่วโลกเลยค่ะครอบคลุมการแสดง
โอ้โห
66 รายการใน 34 เมืองนะคะ
อืม
Blackpink เนี่ยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกเลยนะที่ติดอันดับ Billboard 200 ก็คือ200 Billboard เนี่ยแหละค่ะยังคงครองสถิติโลก
อืม
Guinness World Record สำหรับช่องเพลงที่มีคนดูมากที่สุดบน YouTube นะคะ
อืม
ตอนนี้ทางค่าย YG ค่ะได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยออกมาแถลงการนะคะระบุว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่มีการยืนยันใดๆและเรากำลังหารือเรื่องนี้กันอยู่
อ่า
อันเนี้ยค่ะแค่ข่าวลือเลยนะ
อืม
แค่ข่าวลือนะว่าเฮ้ย
13%นะดิ่งลงไปแล้วก่อนอันนี้คือ9อ่ะเธอเข้าใจป่ะ
13% ก่อนหน้านี้ 9% เกิดจากข่าวลือเรื่องแม่ลิก่อนพี่ลิของเรา
อ่ะ คือตั้งแต่แรกเลยนะ7ก่อน
7
อืม
7มา9 9แล้วมา13
9 13มันเกิดจากอีก2คนก็คือเขาว่าจะไม่ต่อไงก็คือพี่จี
เออ
จีซู
ซูกับพี่เจนนี่
เขาบอกมีคนต่อแค่คนเดียว
โอ้
โรเซ่
โรเซ่เขาบอกว่าโรเซ่ต่อคนเดียว
นี่แค่ข่าวลือนะ
คือขนาดออกมาอย่างนี้ก็ยังเป็นข่าวลืออยู่ใช่ไหมก็ดิ่งไปแล้ว
แต่ลือได้ลดนะลือลึกอยู่นะ
ลือลึกมากลือว่าเดี๋ยวเขาจะไปกับค่ายอื่นแล้วเดี๋ยว6เดือนเขาจะมาจอยกัน
เธอแต่ฉันจะพูดเลยว่าสื่อเกาหลีบางรายอ่ะ
ชอบปั่นเหรอ
ปั่นไหม
ปั่นไปปั่นมาจริงแต่บางสื่อเขารู้จริง
เออมันรู้ลึก
เธอไม่ต้องอะไรมากอย่างเราเนี่ยมีเพื่อนหลายกลุ่ม
อืม
มึงจะบอกให้ฟังนะ
เหม่อ เล่า
เออ
อย่างเงี้ย
สิ
เออ
โอ้แซ่บมากมึงอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะ
เออเออ เออเออเออ
กูไม่เล่าหรอก
เนี่ยรู้เรื่องนี้หรือยัง
เนี่ยมึงรู้หรือยังอ่ะ เนี่ยจะบอกให้นะ
เฮ้ย รู้มา
เลิศจะ
จริงเหรอ
จากไหน
ตายใช่งานหนู
เอาเป็นว่าเรารู้แต่
เออ เออ
อย่าบอกให้ใครรู้นะ
อย่าบอกให้รู้นะ
โอ้ยนี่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 
นี่
เนี่ย 4 คนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเออ
เห็นไหมอย่างมันอย่างนี้